สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนณเดชน์พาญาญ่าไหว้แม่แก้ว เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่รักที่ตอนนี้แฟนๆนั้นต่างก็รอลุ้นข่าวดีของทั้งคู่กันอย่างมากมายเลยทีเดียวครับ ซึ่งถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่หวานที่หลายคนพากันอิจฉาตาร้อนเผากันเป็นแถวสำหรับคู่ของพระเอกหนุ่มณเดชน์คูกิมิยะกับนางเอกสาวญาญ่าอุรัสยา เป็นคู่รักที่ตัวติดกันแทบตลอดเวลา ถ้าหากมีเวลาว่างจากตารางงานเมื่อไหร่ทั้งสองคนก็มักจะพากันไปทำกิจกรรมต่างๆ มันเติมความหวานให้กันเป็นประจำเลยทำให้มีโมเมนต์น่ารักน่ารักออกมาให้แฟนๆได้ติดตามกันอยู่ตลอด ซึ่งนอกจากความหวานของทั้งคู่ที่เรามักจะได้เห็นผ่านทางโซเชียลแล้ว ทั้งสองคนยังมีโมเมนต์สุดอบอุ่นระหว่างครอบครัวของทั้งสองฝ่ายมาให้แฟนๆได้ชุ่มชื่นหัวใจกันอยู่บ่อยๆ อย่างล่าสุดณเดชน์ญาญ่าก็เพิ่งจะควงคู่นำมาลัยมาไหว้สวัสดีปีใหม่คุณพ่อโยชิแม่แก้วต้อนรับปี 2565 ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ทั้งคู่จะทำเป็นประจำเหมือนเช่นทุกปีที่ผ่านมา ในขณะที่แม่แก้วก็ได้เผยภาพโมเมนต์ดังกล่าวลงบนอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมแนบแคปชั่นบรรยายไว้ว่ามาลัยมงคลปีใหม่ 2565 จากลูกๆณเดชน์ญาญ่าขอให้มีแต่ความสุขกายสุขใจสุขภาพแข็งแรงปลอดภัยมีแต่ความโชคดีมีชัยสมดังปรารถนาตลอดปีและตลอดไปนะรักที่สุดเสมอจุ๊บจุ๊บจุ๊บท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากเวรี่นิวส์ออนไลน์ขอบคุณครับ